ลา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 สวัสดีมากนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับผมปาต้นคนเดิมกับเกม One Piece Pirate Warriors สี่ นะครับผมคือก่อนหน้านี้เออมันก็ลดราคานะก็เลยแบบจัดมาสักหน่อยนะจริงๆผมก็แฟนเกมแนวมุโซอยู่แล้วนะ <laughs> แล้วไปจัดกันหน่อยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม แล้วนี่มันโหลดอะไรของมันวะเนี่ย มัน มันยังไม่มีข้อมูลโว้ยกูเพิ่งซื้อเกมมาโอ้โห เออไม่ได้การแล้วเริ่มเกมเลยแล้วกัน <laughs> อืม เงื้ออันนี้อะไรย้อนความอืม อันนี้คือ spoil episode ทั้งหมดปะเนี่ยเฮ้ยเปิดกูเห็นอะไรแวบๆเฮ้ยวาโนะเหรอ เฮ้ยเปิดมาในวาโนะแล้วทำไมเหมือน cutscene เป็นกระตุกกระตุกวะเนี่ยมันกระตุกหรือเปล่าคุณทำไมเหมือนไม่ใช่หกสิบเฟรมวะ อะไรนี่เฮ้ยฉันจะจัดการไคโดเองอย่ามาเกะกะฉันได้หัวหนาม เจ้าบ้า หัดฟังที่คนอื่นพูดซะบ้าง คนที่จะจัดการไคโดน่ะคือฉัน เดี๋ยวนี่โอนิงาชิมะใช่ไหมทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นวะ เงี้ยงือเปิดมาสับหน้ามัน นี่ ไม่ได้เล่นตั้งนานมูโซนี่โคตรลุยมันฟันแหลกตีมั่วตีซั่วแล้วทำไมกูมาเริ่มที่เกาะวาโนะวะเนี่ยเดี๋ยวคุยอะไรกันวะไม่ได้อ่านซับเลย <laughs> คนที่จะจัดการไคโดนะคือฉันตั้งหาก พูดประโยคเดิมซ้ำซาก อะไรนี่ เอ่อภารกิจจัดการลูกน้องไคโดนะ เอ่อไปได้สวย อ้าวเสร็จแล้วเหรอ <laughs> จบไวมาก เอออันนี้น่าจะเป็น tutorial นะ อืมอืมเออแปลกดีนะฮะคือมาเริ่มมาเริ่มที่วาโนะเลย เออเจ๋งดีให้ภาพสวย เอ้ยอะไร อ๋อใช้สอนใช้ท่าการโจมตีกลางอากาศ จำไม่ได้ไอ้ภาคสามมันมีหรือเปล่าวะ เออ เออเออเออขบวนร้อยอสูรเหรอมึง ตายตายเออ เฮ้ เงี้ยแล้วกูเออเออกูวิ่งไปไหนของกูเนี่ย มานี่ โกมุโกมุโน อะไรวะมันมันคือท่าอะไรนี่ โกมุโกมุโนนี่ไรฟรือ อะไรนี่ครั้งนี้ละฉันจะไปอัดไคโดให้กระเด็นเลยเอ่อเอ่ออาคารสามารถทำลายได้กูทำลายไปแล้วทำลายไปเยอะด้วย <laughs> มาทำลายด่านตรวจ ขอซัดหน้าไอ้พวกนี้ก่อนเอามันตีทีเดียวแตกเลยเหรอด่านตรวจนี่ แล้วมันสามารถบินอย่างนั้นได้เลยเหรอเฮ้ยภาคนี้มันเจ๋งจังวะ อืออือ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน ทำได้ไม่เลวดิวะแน่นอนแน่นอนกูไปแล้วกูแสงแล้ว เออเออ ช่วยกูตีบ้างหรือเปล่านี่ฮะคิดเพื่อน เพื่อนเนี่ยโอ้โหเออเออเออซามูไรเหรอ เออเกาะแตกเกาะแตกเกาะแตกอืออืออือฟูเซนโกมุโกมุโน elephant เออ เออไอผมเป็นคนที่เล่นเกมเล่นเล่นเกมไม่ค่อยล็อกเป้าเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดว่าดูแล้วเวียนหัวยังไงบอกผมได้นะคือผมจะค่อยๆปรับไปนะ โอ้ผมชินผมติดกับมอนฮันมอนฮันผมก็เล่นไม่ล็อกเป้านะคุณผมเป็นคนอย่างเงี้ย ไอ้ Dark Souls ผมยังเล่นแล้วไม่ล็อกเป้าเลย <laughs> เออถ้ายังไงบอกผมได้นะ เออไอเสานี่ตีแล้วมีอะไรเอ้าไม่ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยไปต่อดีกว่าเอออะไร หมวกฟางอยู่ไหนอยากคิดว่าจะหนีฉันได้นะไอ้บิ๊กมัม หน้าตาสลึมสลือนะวะ บิ๊กมัมมาถึงแล้วเหรอถ้างั้นเราไปจัดการเจ้านั่นกันก่อน เออ บิ๊กมัมงั้นเหรอถ้าเกิดยายนั่นมาอะอะไรนะถ้าเกิดยายนั่นมาขัดขวางตอนระหว่างสู้กับไคโดไม่รู้ด้วยนะอันนี้คือการต่อสู้พิเศษ ใช้ท่าต่อสู้พิเศษอ๋อโอเคโอเคโอเคไอ้ผมว่ามันมองง่ายกว่าของภาคเก่าอีกนะไหนลองดู อันนี้คือเฮ้ยลูกโป่งยางยืด อันนี้มีอีกท่า เอ่อต่อยขึ้นบนโอเค ผมรู้สึกไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่ อันนี้คือ ยูโฟ โกมุโกมุโนยูโฟ ท่าสุดท้ายนี่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอมันรวมตัวกันเยอะๆก่อนโอ้สแตมโอเคสแตมเกตลิงเฮ้ย ตัวใหญ่เพิ่งมากูเก็บเกตใหม่ก็ได้เก็บไวอยู่นะ มาเจ็ดหอกอืออือ รัดเกตลิง อือ เออเอาละไปต่อกัน อืออือ ตี นี่ป้อมแตกบิ๊กมัมมาโอ้โห ระเบิดภูเขาเผากระท่อมจังวะ ให้กูตีบิ๊กมัมเลยอะนะ เออ เออวิธีต่อสู้กับบอสขนาดยักษ์ต้องเจาะเกาะมันก่อนแล้วดูเกาะโอ้โหเกาะแม่งอย่างหนา เออเอาก็คือเจาะเกาะแล้วจะ stun นั่นแหละเดิมๆเข้าใจง่ายๆนะ mechanic เกมนี้ไม่ยากหรอก ฉันไม่ปล่อยให้แกหนีหรอก เตรียมใจตายไว้ได้เลย นี่ใครจะแน่กันจะตายเออเดี๋ยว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 กูไปก่อนอ่านซับไม่ทันแล้วกูไปละกูไป เออ อือ เออยังไม่ได้กดอะไรเลยเออโอ้โดนเคกะโหลก ถ้าระเบิดพลังท่าพิเศษของมันเกตมุโซเงี้ยนะโอ้ยโอ้ยกูโดนรัวๆเลยแป๊บหนึ่งใจเย็นป้า อืมนวดนวดป้าบังอาจมาทำลายแผนการฉัน กูอ่านไม่ทัน กูไม่อ่านแล้วก็ได้วะ นี่ ไม่ว่าใครหน้าไหนฉันก็จะจัดการให้หมดเลยไอ้พวกยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดนั่นเหรอมีแต่พวกเด็กอวดดี แล้วมึงสี่จักรพรรดิแล้วไงวะข้องใจใส่เดียวได้หมดโอ้ยโอ้ยไอ้นี่ก็ก้าวร้าว เออ เออ เฮ้ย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 ทำไมมันชูโพมิทิอุสงั้นวะว้ายโอ้โห โอ้มันหลบยังไงวะท่าเมื่อกี้มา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 หูหน้าตาน่ากลัวมาก เออเฮ้ยเหนื่อย มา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  เออมีอะไรเออ
หลบไปหลินหลิน
เฮ้ยโอ้ยตัวตัวยังใหญ่โอ้โหใครดู นี่สเกลหนึ่งต่อหนึ่งเออภาคนี้มันเป็นสเกลแบบหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ใหญ่โตไม่มีการ nerf scale โอ้โหตัวโคตรใหญ่
ยายแก่บิ๊กมัมโดนซัดกระเด็นในทีเดียวเลย วัวโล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 เด็กกระจอกสองคนคิดจะจัดการฉันคนนี้กันเลย
<laughs> กูก็ต่อยมึงอยู่เนี่ยโอ้โหแล้วเกาะอย่างหนาพ่อ อะไรดีลูกพี่แข็งจริงๆไคโดแข็งแกร่งแข็งแกร่งเฮ้ยเฮ้ย นี่ spoil ไหมเนี่ย spoil Gear Four กูไหมเนี่ยอืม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  Snake Man ใช่ปะเนี่ย เอ้ยแสดงว่ามี Snake Man ให้เราใช้ด้วยนี่โหมดนี้ ใช้ได้ มี Snake Man เออมันต้องได้ตีกับคาตาคุริสิวะเออเออ
เด็กอย่างพวกแกคิดว่าจะซัดใครให้กระเด็นนะ
อะไรนะมันคุยอะไรกันวะ ไม่รู้เรื่องเลยกูนัวอย่างเดียวตอนนี้ อืม มันมันไม่มีท่าอะไรให้ใช้เลยเหรอ อืม เย้ย
เฮ้ย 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 cutscene มันไม่หกสิบเฟรมนะเนี่ยไร้สาระ ยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดงั้นเหรอ สิ่งที่พวกแกทำก็แค่เล่นเป็นโจรสลัดเท่านั้นแหละ
เจ้าหัวแหลม ไคโด
ไคโดเถอะได้โปรด
เย้ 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 เออ
เจ้าโง่ คิดว่าร่วมมือกันแล้วจะเด็ดหัวฉันได้งั้นเหรอ เด็กอย่างแกน่ะเหรอที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด อย่าอวดดีไปหน่อยเลยหมวกฟาง ถ้าแกไม่เป็นลูกน้องฉัน ถ้างั้น ก็จงตายไปทั้งคู่นั่นแหละ ย่า
และแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ ไม่ใช่
この世の全てを手に入れた男、
โกโรเจอร์ ชายผู้ครั้งหนึ่งเคยครอบครองทุกอย่างบนโลกใบนี้
ゴールド・ロジャー。彼の死に際に放った一言、
คำพูดสุดท้ายของเขาทำให้ผู้คนออกสู่ท้องทะเล
人々を海に駆り立てた。グランドラインの果てにあるという one piece。
สมบัติของข้างั้นเหรอ ถ้าอยากได้แล้วก็
その宝を狙い、世界中の海賊が
หาเอาสิ ฉันทิ้งทุกอย่างเอาไว้ในโรงรับจำนำหมดแล้ว
海へと乗り出した。人々はロマンを追い求め、
บัดนั้นผู้คนทั้งหลายจึงออกสู่ท้องทะเล
世はまさに
เกิดเป็นยุคโจรสลัดครองเมือง
大海賊時代。
เหี้ยอะไรวะเนี่ย เงย นั่นใครน่ะ ยาซบ นั่นนายหรือเปล่า
連れてけなんて言わねえよ。
ฉันไม่ขอให้พาไปด้วยหรอกนะ
自分でなることにしたんだ、
ฉันจะเป็นโจรสลัดด้วยตัวของฉันเอง
海賊には。お前なんかが海賊になれるか。
ยังได้น่ะจะเป็นได้เหรอ
なる。
ได้เว้ย สักวัน
俺はいつか
ฉันจะมีพวกพ้องที่แข็งแกร่ง
この一味にも負けない仲間を集めて
และออกผจญภัยตามหาสุดยอดสมบัติ
世界一の財宝を見つけて
และฉัน
海賊王になってやる。
จะเป็นโฮคังเงะให้ได้ ผิดเรื่องผิดเรื่อง โอ้
俺たちを超えるのか。
นี่อยากจะเป็นเหนือกว่าพวกฉันอีกงั้นเหรอ
じゃあ
ถ้างั้น
この帽子をお前に預ける。
ฉันขอฝากหมวกนี่เอาไว้กับนายด้วยนะ นี่เป็นของสำคัญของฉัน
俺の大切な帽子だ。
ร้องไห้อะไรขนาดนั้น
いつかきっと返しに来い。
เอามาคืนฉันให้ได้ล่ะ
立派な海賊になってな。
ตอนที่นายเป็นโจรสลัดเต็มตัว
錨を上げろ。
ถอนสมอกางใบเรือ ออกเรือได้
そして少年の冒険は
หลังจากนั้น การผจญภัยของเด็กหนุ่ม
じゅうねんごのこの場所から
ได้เริ่มต้นขึ้นณ
始まる。
ที่นี่ในเวลาอีกสิบปีต่อมา
じゅうねんご。
สิบปีต่อมา
いやー、今日は船出日和だな。
แม่ วันนี้อากาศดีเหมาะแก่การออกเรือจริงๆ
まずは仲間集めだ。
ก่อนอื่นก็ต้องหาพวกพ้อง
じゅうにんは欲しいな。よ
สักสิบคนกำลังดี
っしゃー、
เอาละ
行くぞー。
ไปกันเลย
海賊王に
ฉันจะเป็น
俺はなる。
ราชาโจรสลัด ไม่เป็นโฮคาเงะแล้วเหรอ <laughs> นี่ โอ้โห เกริ่นโคตรยาวคุณ ว่าจะเป็น tutorial ที่สนุกดีนะผมว่า โอเควิโกอิงแมรี่ เฮ้ยแมรี่นี่เป็นเรือที่ผมชอบมากเลยนะลำหนึ่ง เฮ้ยอาราบัตต้าเหรอ อ๋อภาคนี้ไม่ได้เริ่มต้นที่โรแมนดอนเหรอเนี่ย เปิดมาอาราบัตต้าเลยแฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมตัดเอาไว้ที่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับให้มันเป็นเหมือนบทนำเนาะ แล้วใน part หน้าเดี๋ยวเรามาลุยกันในอาราบัตต้านะครับผมถ้ายังไงถ้าอยากให้ผมเล่นยาวๆไปบอกผมได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับผม ถ้างั้นแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีมากจ้าจบ